โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโรมีแอร์นะครับ ในคลิปนี้ผมมาเล่น แพนด้า ออฟเลน นะครับผม ก็กดมาใน rank นะครับ ก็จะถาม ว่าตัวนี้มันโหดไหม ก็จะตอบเลยว่าไม่โหดนะครับ <laughs> โอเคครับผม ถ้าเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคผม แพนด้า ออฟเลน นะครับผม ถ้าถามว่าชนะอาทิตย์ไหมบอกเลยว่าไม่ชนะนะครับ <laughs> ผม คิดเลยไม่รู้อยู่ดีหยิบมานะครับผม อ่า แล้วก็โดนหยิบอาทิตย์มา กดนะครับ อาทิตย์มันมี damage แล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ สำหรับเรานี่แรงอย่างเดียวนะครับ แต่บางนะครับผม อาทิตย์มันกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งแทงอ่ะ เออ เอาตรงๆเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็สายเคลียร์ creep ไปนะครับผม อาทิตย์ก็ไปไอ้นี่แท็กกลางนะครับ มันเป็นไม่เป็นผลดีนะครับผม เราก็ ไม่ต้องไปแท็กกลางนะครับ เอาบนนะครับผม พอเราได้ปุ๊บ พอเราได้ creep เราก็มีสิทธิ์เดินก่อนนะครับ โอเค นะครับผม ตอนนี้ ผมก็เอาตัวเล็กไปเลยนะ เพราะว่า ป้ามันทิ้งตัวเล็กเพื่อมาเอามังกรนะครับผม มังกรเล็กนะครับ โอเค นะครับผม เอาเป็นจอกอนะจอกอฟ้านะครับ เคลียร์คลิปไปนะครับผม ผมมองว่าแพนด้าก็หยิบได้บางเกมนะครับ แบบเจอตัวบางๆมากๆก็หยิบได้นะครับผม นะ แต่ไม่ใช่ว่าจะหยิบแม่งทุกตาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ป้าเราก็มาแล้วนะครับ โอเค พัดกันนะครับ แบ่งเงินกันไป นะครับ <laughs> นะครับผม จุดๆเป็นหนึ่งทีหนึ่ง step แหม toxic player โดนโดนแจ้งแล้วกู นะครับผม โอเค กลางนะครับ เหมือนเพื่อเราจะเอา dark นะครับ มาช่วยเอา dark สักหน่อยนะครับ ถามว่า dark สำคัญไหม ไม่ค่อยนะครับสำหรับต้นเกมนะ เพราะมันไม่มี buff อะไร ไม่ค่อยมี buff อะไรที่ดีเท่าไหร่นะครับ buff มังกรสำคัญกว่านะครับ เคชอนนี้ผมเอา ปิงเพื่อนให้มาเอาเลสนะครับ เพราะว่า ร่างเราโดนหนักมากนะครับทำอะไรบ้างนะครับ อย่าให้มันเสียเวลา นะครับ โอเค ตอนนี้ก็โดนไปห้าตัวนะ ทีมกูเห็นแล้วท้อนะครับผม มังกรก็เสียนะครับ กูได้อะไรบ้างเนี่ยเกมเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้เราเดินมาเพื่อมีคนลงมา เอ้ย กูเจอละ เรียบร้อยอติ สวยนะครับผม เดินมาเจอไบค์พอดีนะครับ ก็เป็นการบังเอิญที่โคตรบังเอิญนะ โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปไปต่อนะครับผม โอเค อย่าทิ้งเลนนะครับสำหรับเลน Dark Slayer นะครับผม โอเค เป็นไปได้ก็อย่าทิ้งเลนนะ เออ นะครับผม ก็ เคลียร์เติม เคลียร์เติมประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ดักด้วยก็ดีนะครับ แต่เหมือนจะไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ต่อนะครับ เพราะเราสู้แอดทริปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม นะ โอเค แพนด้ามันจะเป็นตัวแนวๆแบบ ลุง assassin แบบจ๋าเลยนะครับ มันเป็นพวก mage พวกอะไรเงี้ย เพราะว่า damage skill มันแรงนะครับ ตัวมันก็ค่อนข้างพิวด้วยนะครับ โดยส่วนตัวนะ โอเค โอ้โห <laughs> แม่งลบ ulti กู <laughs> นะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ช็อตนี้ผม ดูเกมก่อนนะครับ แต่เหมือนว่าแบบ ไฟมันไม่เกิดนะ เราก็ไปเคลียร์บนนะครับผม รีบเคลียร์รีบรีบเติมนะครับ โอเค โอ้โห โอ้ย ผม flicker นะครับ ไม่งั้นผมน่าจะตายนะครับผม เพราะมันติด stun นาตยาน่าจะกด skill ที่ปุ๊บตายเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ก็พยายามเอา creep ตัวเล็กไปนะครับสำหรับถ้าแบบว่าป้าแบบแบบ ป้าแบบว่าไม่มี เอ๊ะอาติ สวย แบบว่าถ้าเหลือ creep ไว้อะมันจะเสียเวลานะครับ โอเค แล้วก็ช่วยป้าฟาร์มได้นะครับ โอเค เพราะป้ามันขึ้นมามังกรเล็กนะครับผม ได้รวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวโอนีอาเรียบร้อยนะครับผม ผมจะออกเป็นคีนะ โอเคแพนด้าคีนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเราได้แบบมังกรเหรอ <laughs> สวย โตโร่นะครับ โอเค ไม่เอานะครับ โตโร่แท้ง เราอย่าไปยุ่งเลยนะครับผม โอเค โอเค เราได้ป้อมกลางนะครับ สวย นะครับผม เป็นอะไรกันนะครับผมวะ ไบรท์นะครับ ตอนนี้ไบรท์ก็เวลน้อยกว่าเรานะ เราน่าจะฆ่าได้นะครับ ถ้าไบรท์แหลมมา โหน่าเอาวะ โอ้โห แต่นาตยามานะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ปล่อยๆไปนะครับ บางอย่างก็ไม่ต้องไปอะไรบ้างนะครับ เกมวัดที่ ป้อมนะครับ ไม่ใช่วัดที่คิวนะครับผม โอเค เกียร์นะผม คลิปคลิปไปนะครับ ตอนนี้เราสลับเลนมันอยู่เลนล่างแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เวลาเราได้ป้อมเนี่ย เราก็จะสลับเลนกับเลน carry นะครับ ไม่ว่าจะ patch ไหนก็จะเหมือนมันเหมือนเดิมทั้งนั้นแหละ โอเคครับผม แอททินะครับ มาโหแม่งกด ulti ทันวะ สำหรับแอททินะครับเวลากด ulti มันจะ มันเป็นอมตะไหมเออแล้วก็จะวิ่งเร็วด้วยนะครับ ผมอยู่ตั้งแต่มันยังวิ่งไม่เร็วอะแบบอืดๆอะตอนนี้แม่งแบบ The to Flash อะ The Flash โคตรเร็วเลย โอเคครับผม เอามังกรไปเพื่อความ ไอ้นี่นะครับ นะครับผม <laughs> โอเค เอามังกรไปนะครับ ก็แพนด้านะ ก็แนะนำตัวอื่นดีกว่านะครับ <laughs> แต่ถ้าเจอว่าใจรักจริงๆก็หยิบได้นะครับผมก็ safe ๆหน่อยก็ดีนะครับ นะครับผมแพนด้านะ เพราะเดี๋ยวสมัยเนี้ยนะครับผม offlane ที่ดีๆมีค่อนข้างเยอะนะครับ อืมแพนด้ามันก็แพ้หลายตัวอยู่เอาเรื่องอยู่นะ นะครับผม แพนด้าจะไม่ใช่ตัวแบบยืนแบบบวก หนึ่งหนึ่งสมัครสมัครกว่านะครับส่วนมากจะเป็นตัวแบบ คอยล้วงคอยเติมคีคีฟนะครับเพราะว่า skill มัน มันใช้แบบ skill มันแบบทำ damage ได้ทุก skill นะ มันจะเป็นหนึ่งสองงัดปั๊บปั๊บนะครับ ulti ก็ทำ damage ได้นะครับ แล้วก็ผิวด้วย ส่วนหนึ่งนะครับผม ไบรท์นะครับ อันนี้ผมดูอยู่นะครับว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะครับ โอ้เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางให้สักหน่อยนะครับเพราะว่า กลางไม่เดินแล้วนะ นะครับผม โอเค ดับแดงนะครับผม ช็อตนี้เราได้กลางนะครับเหมือนเขาจะไม่มานะครับผมไม่เป็นไรนะครับเกมมาที่ป้อมนะเออเอาตรงๆเลย นะครับผม ก็มีน้องคนนึงขอซูเปอร์แมนมานะ ที่ผมก็เล่นไปห้าตานะครับสวย ยังไม่ชนะเลยสักตานะครับผมเห็นแล้วท้อนะครับผม ซูเปอร์แมนนี่ผมเล่นค่อนข้างไก่นะครับเอาตรงๆเลย นะครับ ปุ่มสวย นะครับผม ป้อมนะครับตีตี โอเคครับผม อะเดะสวยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทำคลิปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยก็เหนื่อยอ่ะเออไม่เป็นไรนะครับ โอเค โอเคก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้บนเรายังไม่แตกนะครับผมถ้าเราได้บนเนี่ยเกมก็จะเล่นง่ายขึ้น มากเลยนะครับผม เพราะว่าคีปมันตัวค่อนข้างใหญ่นะครับโอเค โอ้โหทีมไม่ดันบนว่ะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาแวนนะครับผมน่าจะได้อยู่อ่ะเตะไปหนึ่งทีปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหแรงนะ เมื่อกี้ติดขีเปล่าไม่รู้นะครับแต่แรงมากนะครับผมแพนด้านะ โอ้โหแรกได้ป้อมบนนะครับแต่คีบหมดแล้วนะครับผม เราก็ตีกลางไปนะครับเพราะว่ามันจะต้องมาเคลียร์กลางแน่นอนครับนะเห็นไหม นะครับผมเราก็รอคีบบนนะครับแล้วเราก็จะไปหาบนกันนะครับผม โอเค อ่าคีบมาแล้วนะครับตีสวยนะครับได้ บนนะครับผมเป็นที่ร้อย โตโร่นะครับผม รู้สึกว่าจะถึกมากเหรอมา โอเคครับผม <laughs> ฟิกหน่อยครับเกือบตายนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กไม่ตายว่ะไอ้ สลับไบรท์นะ โอเคครับผม แปนมาดิโอ้โหเลือดเราก็โลนะครับ ผมว่าก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในคลิปหน้าเป็นตัวอะไรแล้วเจอกันครับผมเดี๋ยวขอไปซ้อมซ้อมซูเปอร์แมนก่อนนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ